สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ขณะนี้กลุ่มตัวแทนเยาวชนนะครับ จากประเทศไทยนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติดูไบสาธารณรัฐอามิเรตส์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอเปลี่ยนเครื่องอยู่นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาที นะครับ ก็อยากจะ พาทุกคนนะครับให้มารู้จักกับตัวแทนเยาวชนคนหนึ่งนะครับ จากสังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับ ก็อยากให้น้องได้แนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมานาค่ะ มาจากสังฆมณฑลเชียงใหม่ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะก็ รู้สึกตื่นเต้นมากที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมเยาวชนโลกที่ลิสบอนประเทศโปรตุเกสค่ะ แล้วก็มานาก็มีความคาดหวังว่าจะได้เจอประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็จะได้เจอผู้คนใหม่ ๆ ที่เราไม่ได้เคยรู้จัก แล้วก็ รู้จักคนอื่นมากขึ้น โดยเฉพาะเยาวชนจากประเทศไทยคุณพ่อซิสเตอร์ แล้วก็คนที่ไปด้วยกัน ก็หวังว่าจะได้เจอประสบการณ์ร่วมกัน แล้วก็จะมีประสบการณ์ที่กลับไปเล่าให้กับเยาวชนที่ไทยได้ฟังค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ